ฟังแล้วขนลุก
พูดน้อย
มหารา ช ขัตติยะ ภูใน ดุจร่มโพธิ์ร่มไทรของปวงประชา
ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมี จักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระองค์ เจ้าขอสดุดี
องค์พระสยมบรมราชันขวัญว่า
เป็นบุญญาสมสง่าบารมี
ของพระพุทธเจ้า
น้อมเกล้าขออัญชุลี
สดุดีมหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย มีต้นโพลมใสของปวงประชา
เดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจะมีเกิด องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี
องค์พระสยมบรมราชันขวัญว่า
เป็นบุญญาสมสง่าบารมี
ของข้าพระพุทธเจ้า
น้อมเกล้าขออัญชุลี
สดุดี มหาราชา สดุดี มหาราชินี ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกลัลลี่วิลล์ 2ทุกท่านนะครับขอบคุณพี่ป้าน้าอาขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับที่วันนี้รวมพลังนะครับ ทำกิจกรรมดีๆแห่งปีของเรานะครับ ก็ขอให้บุญกุศลนะครับที่เราทำตรงนี้ตั้งแต่เช้านะครับกลางวันแล้วก็ตอนเย็นค่ำคืนในวันนี้นะครับก็ขอให้ผลบุญกุศลที่ทำในวันนี้นะครับก็ขอให้คืนกลับไปร้อยเท่าพันเท่าแด่พ่อแม่พี่น้องชาวลัลลี่วิลล์ 2ทุกท่านคิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับทำสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกประการนะครับขอให้บุญกุศลแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจงคุ้มครองพี่น้องชาวลัลลี่วิลล์ 2ให้ทำกิจการงานใดทำประการใดก็ขอให้สมดังใจหมายทุกประการเถิดสาธุนะครับ